นิทานมหายานนะคะ วันนี้เรื่องสะสางบัญชีกรรม มณฑลเจียงซูมีทำเลภูมิประเทศส่วนใหญ่อยู่ติดริมน้ำ ผู้คนที่มาตั้งบ้านเรือนอยู่โดยรอบทำมาหากินโดยอาศัยจับสัตว์น้ำ จำพวกกุ้ง หอย ปู ปลา กบเขียด เป็นเช่นนี้มานานหลายชั่วคน พูดได้ว่านิสัยชอบฆ่า ได้ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของชาวบ้านไปเสียแล้ว เด็กเล็กๆ เมื่อโตพอรู้ความ ก็จะถูกผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องสอนให้ฆ่าสัตว์ ใครฆ่าได้มากก็ได้รับคำยกย่องชมเชย ทุกๆวันจิตใจจึงสะสมไว้แต่ความเหี้ยมโหด นับวันจิตใจของคนในหมู่บ้านก็ยิ่งทวีความทารุณโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆ จนถึงกับว่า ครอบครัวใดให้กำเนิดลูกเป็นผู้หญิง ทารกตัวน้อยๆก็จะถูกนำไปโยนทิ้งแม่น้ำให้ตาย ด้วยความเกลียดชังไม่อยากได้ลูกเป็นผู้หญิง ถึงขั้นนี้แล้ว เรียกได้ว่าจิตใจของผู้คนในเวลานั้นตกต่ำลงจนถึงขีดสุด ไม่มีความดีหลงเหลืออยู่อีกเลย แต่ภายใต้ท้องทะเลอันขุ่นข้น ยังสามารถเป็นที่เกิดของไข่มุกอันขาวบริสุทธิ์สุกสกาวได้ฉันใด ท่ามกลางผู้คนที่โหดเหี้ยมใจบาปหยาบช้า ก็ยังมีคนดีๆปะปนอยู่ด้วยฉันนั้น ในหมู่บ้านเดียวกันนี้มีหญิงชราผู้หนึ่ง อายุ70กว่าปีแล้ว ชื่อขุ่งพอ กับหลานสาวตัวเล็กๆ ทั้งสองอาศัยอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้าน คุณยายขุ่งพอและหลานสาวหาเลี้ยงชีวิตด้วยการทอผ้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถือศีลกินเจ ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม เงินที่ได้จากการทอผ้าขาย ยายหลานพยายามใช้อย่างประหยัด ส่วนที่เหลือจากการกินการใช้ ทั้งสองก็จะนำไปซื้อนกซื้อปลาปล่อย ตลอดมาคุณยายขุงผอผู้ใจบุญจะบอกกล่าวตักเตือนคนในหมู่บ้าน เพื่อให้เขาเหล่านั้น เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คุณยายพูดเสมอว่า เกิดมาเป็นคนต้องมีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารี ต้องรู้จักรักชีวิตผู้อื่น เช่นเดียวกับที่เรารักชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นมดสักตัวหนึ่ง ถ้าเราช่วยได้ก็นับว่าเป็นกุศลอย่างยิ่ง อย่ามองข้ามเห็นว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยเหลือเกิน จึงไม่คิดทำ น่าทอดถอนใจ คำพูดที่หวังดีของคุณยายนั้น ไม่บังเกิดผลแต่ประการใด ไม่ต่างอะไรกับการหว่านเมล็ดพืชลงไปบนแผ่นหิน มันยากที่จะเจริญงอกงามขึ้นมาได้ ชาวบ้านทั้งหลายเคยฆ่าอย่างไร ก็ฆ่าต่อไปไม่ยอมหยุด ไม่มีใครคิดบ้างเลยว่า หากทุกๆวันมีแต่ฆ่า ต่อไปภายหน้าเมื่อกฎแห่งกรรมมาถึง จะเป็นอย่างไร และแล้วเวลาผ่านไปไม่นาน ก่อนที่จะสิ้นสุดเทศกาลกินเจปีนั้นไม่กี่วัน คนจับปลาในหมู่บ้านได้พบเห็นบุรุษผู้หนึ่ง แต่งกายภูมิฐาน ดูน่าเกรงขาม ราวกับขุนนางในราชสำนัก บุรุษผู้ซึ่งไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน ได้เอื้อมมือลงไปหยิบสมุดใหญ่สีดำเล่มหนึ่ง ขึ้นจากลำน้ำที่อยู่เบื้องหน้า พร้อมกับเปิดดูด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม คนจับปลาที่เฝ้าดูอยู่ จึงตะโกนถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า มันเป็นสมุดอะไรหรอ บุรุษนิรนามท่านนั้นจึงหันมามองด้วยท่าทีที่ขึงขัง และตอบด้วยเสียงอันดังกึกก้องไปทั่วท้องน้ำว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่คือสมุดบัญชีหนี้สินบาปเวร ผู้ใดเข่นฆ่าทำลายชีวิตผู้อื่น มันผู้นั้นต้องชดใช้การกระทำทั้งหมด เวลาแห่งการสะสางหนี้สินบาปกรรมมาถึงแล้ว การเข่นฆ่าจองเวรควรยุติลงเสียที สิ้นคำประกาศ บุรุษลึกลับผู้นั้นก็ขว้างสมุดสีดำในมือกลับคืนลงสู่ลำน้ำ แล้วอันตรธานหายวับไปทันที คนจับปลาตกตะลึงจนแทบเสียสติ ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เขาเล่า ชาวบ้านทั้งหลายต่างคิดว่าเขาบ้าและพูดเพ้อเจ้อไปเอง ครั้นแล้ว ก่อนฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นปีนั้น ซึ่งตรงกับวันที่ 9 เดือน 9 แห่งรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลง เขื่อนกั้นน้ำทางตอนเหนือมณฑลเจียงซูได้พังทลายลง เกิดอุทกภัยใหญ่ น้ำจำนวนมหาศาลไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่อึดใจ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็จมลงสู่ใต้กระแสน้ำ ชาวบ้านถูกน้ำท่วมตายหมดไม่มีเหลือ แต่ก่อนหน้าที่เขื่อนจะพังเพียงวันเดียว ตอนบ่ายวันนั้น คุณยายขุงพอกับหลานสาว ได้พากันเดินขึ้นไปยังสำนักปฏิบัติธรรมของแม่ชีบนภูเขา เพื่อสวดมนต์ไหว้พระและพักค้างคืนที่นั่น เหตุฉะนี้จึงมีเพียงยายหลานสองคนเท่านั้น ที่รอดชีวิตจากอุทกภัยใหญ่คราวนั้น ผู้รู้ทั้งหลายจึงกล่าวว่า สวรรค์มีตาไม่เคยทอดทิ้งคนดีมีเมตตาจิต ฟ้าเบื้องบนย่อมไม่ปล่อยให้เขาต้องรับผลกรรมที่ตนไม่เคยก่อไว้อย่างแน่นอน